รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้ เขาเป็นคนไทย เขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอน แม่กล่อมลูกให้หลับตานอน ไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
ก็ดีเนาะบ้านเรามันคือภาคใต้เนี่ยมันเป็นแหล่งสมบูรณ์ แล้วก็มีสามวัฒนธรรมของภาคใต้ ถามว่า ชอบไหมชอบมาก ถ้าไปอยู่ที่อื่นนี่คงคิดมาก ถ้าอยู่ภาคใต้ดีกว่า
ข้าวยำ อาหารพื้นถิ่นขึ้นชื่อในชายแดนใต้ ที่มีส่วนผสมหลากหลาย เต็มไปด้วยพืชผักสมุนไพร เมนูสุขภาพที่ถูกกล่าวขานว่า ถ้ามาปัตตานีแล้วไม่ทานข้าวยำก็เหมือนมาไม่ถึง และเมนูข้าวยำนี้ได้กลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อ นำชื่อเสียง รายได้ และความสุขมาสู่ชุมชนในพื้นที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี
พี่แดงคะที่วิสาหกิจชุมชนจันเสวยจริงๆชื่อเต็มคือชื่ออะไรคะพี่แดงคะ
อ่าเป็นถ้าเป็นของ OTOP นี่จะเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านน้ำพริก
ค่ะ
แต่เราไปจดวิสาหกิจชุมชนเป็นชุมชนวิสาหกิจชุมชนจันทร์เสวยค่ะ
ค่ะจันเสวยมาจากอะไรคะชื่อจันเสวย
ชื่อจันนี่คือชื่อแม่
ค่ะ
ค่ะเสวยก็คือทานไงเราเลยเอาชื่อแม่มาตั้ง
อืม เป็นจันเสวย
ค่ะ
ทีนี้จุดเริ่มต้นของพี่แดงในการที่จะมาทำข้าวยำแล้วก็น้ำพริกเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากอะไรคะพี่แดงคะ
คือตอนนั้นเราทำทำงานที่บริษัท
ค่ะ
อาหารทะเลส่งออก
อืม
เสร็จทีนี้พวก by product ทั้งหลายที่มันเหลือเศษ
ค่ะ
ก็ทดลองเอามาทำดู
อืม
แล้วก็ให้ให้อ่า พนักงานที่คนงานที่ในโรงงานนั่นแหละจะช่วยชิม
ค่ะ
ช่วยกันชิมชิมเสร็จแล้วก็มาคอมเมนต์กันว่าแบบไหนแบบไหนจะเอารสชาติอะไรแบบไหน
อืม ค่ะ
พอได้ก็ทดลองขายในเมืองก่อน ในบ้านเรานี่แหละตามตลาด
ค่ะ อืม
ก็ประสบความสำเร็จก็เลย เขาเลยคิดว่าเออตั้งทดลองเพราะว่าช่วงปีสี่สองเขาจะมี OTOP พอดี
ค่ะ
ก็เลยถามว่า จะไปร่วมกับ OTOP ไหมก็ก็เลยไปถามที่พัฒนาชุมชนเขาก็ยินดีก็เลยร่วมกับพัฒนาชุมชน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปคุยคุยกับทางบริษัท บอกว่าถ้าเกิดว่า อันนี้สำเร็จนี่คือจะขอลาออก เขาก็เขาก็ไม่ให้ออกก่อนนะตอนแรกเขาก็ให้เราไป
อืม
ทดสอบตลาดเอง
ค่ะ
พอพอคิดว่าประสบความสำเร็จเขาก็เลยอนุญาต
อื
ก็เลยออกมาแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่ม
ม
เป็นกลุ่มก็เอาคนงานคนนั้นนั่นแหละเพื่อนๆที่ที่ที่ทำด้วยกันนั่นแหละมาลงหุ้นกัน
ค่ะ
คนละ สามพัน บาท ก็เจ็ดหุ้นก็สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งตอนนั้นก็เยอะอยู่นะ สมัยก่อนมันคือเป็นเป็นเงินที่เยอะ
อืม ค่ะ
ก็ทำตั้งแต่จนจนตอนนั้นจนบัดนี้
ตอนตอนแรกที่พี่ พี่ทำก็คือทำเป็นน้ำพริกก่อนใช่ไหมคะ
น้ำพริกก่อนค่ะแต่เราเพราะว่ามันจะมีงาน OTOP ที่เมืองทอง
ค่ะ
ทางพัฒนาชุมชนส่งเราไป คือการให้เราไปดูตลาดเพราะว่าตลาดออกไปปุ๊บเราก็จะเอาเราก็จะได้รู้ว่าการออกตลาดเนี่ย เราต้องมีอะไรปรับปรุงบ้างเราต้องมา
ค่ะ
มาแก้ไขอะไรบ้างเสร็จคราวนี้ บังเอิญไปถึงทางนู้นเขาบอกว่าเออมาปัตตานีทำไมไม่มีน้ำบูดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียว่า เออเนาะเราต้องรอบหน้าเดี๋ยวจะเอาบูดูมาขายแล้วก็ ที่บ้านดั้งเดิมอ่ะแม่ขายข้าวยำอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยเอาสูตรของแม่มาทดลองทำข้าวยำแล้วไปขาย
ค่ะ
ไปขายปรากฏว่าขายดีมาก
อืม
ก็เป็นเจ้าแรก ของรู้สึกจะเป็นเจ้าแรกของที่ไปขาย OTOP
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นข้าวยำ
ค่ะ
แต่แต่เดิมเป็นเป็นน้ำพริกเสร็จแล้วก็มาเป็นถามว่าทำไมมาปัตตานีแล้วไม่มีข้าวยำเราก็เลยเอาข้าวยำสูตรของคุณแม่มาขาย
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
อืมที่ที่ตอนตอนแรกที่พี่พี่แดงทำวิสาหกิจชุมชนพอเริ่มต้นสมาชิกมามันมีอุปสรรคอะไรไหมคะพี่แดงตอนแรกเริ่มที่เราทำอะค่ะ
คือทำน้ำพริกต้องต้องเข้าใจว่าคือเราเป็นกลุ่มเล็กๆไปขาย
ค่ะ
คือทำเททำเททำทิ้งเพราะว่ายังไม่ถูกใจเขาคือ
อืม
รสชาติบ้านเรากับรสชาติ ทางทางภาคต่างๆคือจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คือภาคใต้เราจะจัดจ้าน ไปภาคกลางก็อีกรสชาติหนึ่ง
อืม
ไปภาคเหนือก็อีกรสชาติหนึ่งอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมาต้องต้องมาปรับปรุงกัน
ค่ะ
กว่าจะเป็นกลางได้ก็หลายปี
อืม
จนเขาคัดสรร OTOP เมื่อปีสี่เจ็ด
ค่ะ
นั่นแหละถึงเป็นเป็นตั้งเป็นกลางไปเลยว่าเอาประมาณนี้เพราะว่าเวลาเราไปเราจะมีให้ให้ลูกค้าคอมเมนต์ว่ารสชาติแบบไหนสีกลิ่นรสรสชาติรสสัมผัสคือจะมีให้เขา
อืม
ให้เขาทำเลย
ค่ะ
เราจะได้เอามาปรับปรุง
อ๋อ
ต้องให้เขาทำแบบนี้ไปเลย
ให้ให้ลูกค้า
ค่ะ
checklist มาให้เราเลยว่ามีอะไรที่เราจะต้องปรับบ้าง
ใช่ ปรับปรุงค่ะ
ทีนี้พอไปขายภาคกลางภาคกลางนิยมทานข้าวยำไหมคะพี่แดง
มาก
มาก
ค่ะ
คือพอไปแล้วขายดีพี่แดงบอกขายดีมาก
ขายดีมาก ค่ะ
อย่างตอนปีสองปีที่ผ่านมามันมีโควิดเราได้ออกไปขายไหมคะหรือว่าตอนนั้นคือหยุดไปเลย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ได้ขายเลย
แต่ลูกค้าก็จะสั่งมาแบบเป็นเป็นชุดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อสั่งมาเป็นชุดแบบนี้แทน
ค่ะ เพราะเราจะขายทางออนไลน์
อืมเราขายทางออนไลน์แทนแต่ว่าตอนนั้นที่ที่เราไปที่เมืองทองกระแสของข้าวยำที่ไปขายที่เมืองทองเป็นไงบ้างคะพี่แดง
ค่ะ ก็ดีค่ะ
ดีเลย
ดีค่ะ
เขารู้สึกว่ามันแปลกไหมคะสำหรับข้าวยำที่ไปขายที่นั่น
มันเป็นมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพไง ตอนนี้สมัยนี้ตอนนี้คนนิยม เพราะว่ามันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ทางภาคกลางส่วนใหญ่เขาจะเอาข้าวนิดเดียว
ค่ะ
ผักเยอะๆ ไม่เหมือนกับภาคใต้เราข้าวเยอะๆ
อืม
ผักน้อยๆ มันจะสลับกันละ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าทางทางคนภาคกลางเขาเขาจะรักษาสุขภาพไง
อืม
ค่ะ
โอ้คนภาคกลางจะเน้นผักเยอะ
เน้นผักมากกว่าค่ะ
ข้าวน้อยแต่คนใต้
ใช่ค่ะ ข้าวเยอะผักน้อยค่ะ
ข้าวเยอะ อืมเน้นข้าวเยอะแทนนะคะ
<chuckles>
แต่ตรงนี้ที่ที่พี่แดงไปขายตอนแรกที่เราไปขายเลยครั้งแรกเลยที่ไปขายสมมติไปขายที่เมืองทองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขายครั้งแรก กระแสตอบรับดีมากตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ดีมากค่ะ ค่ะ
แล้วเราไปขายคือเราไปขายข้าวยำอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มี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 อาจจะมีเพิ่มพวกยำยำทางทางใต้เนี่ยค่ะยำแบบยำผักกูด
ค่ะ
ยำถั่วพู
อืม ค่ะ
ยำมะม่วงยำน้ำบูดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอาไปเพิ่ม
เอาไปเพิ่ม
ยำสาหร่ายผมนางเพราะว่าสาหร่ายผมนางคือ มันเป็น อาหารพื้นถิ่นของ ของภาคใต้เลยเป็นทางนู้นเขาจะไม่มีเลยไง
ค่ะ
เหมือนกับของของสงขลาก็ไม่เหมือนของของของปัตตานีสงขลาจะเป็นเส้นสีขาวๆแต่ของเราเป็นสีม่วงๆ
ค่ะ อืม
ค่ะ
โอ
อันนี้กระแสกระแสตอบรับดีมากยำ
้
ยำสาหร่ายผมนางค่ะ
โอ้ยำสาหร่ายผมนานนี่กระแสตอบรับดีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราเราเริ่มทยอยกลับมาแล้วอันนี้โควิดเริ่มจะซาไปบ้างแล้วนิดนึง
ค่ะ
เราเริ่มจะกลับไปขายที่ไหนแล้วบ้างคะตอนนี้ที่เราไปขายแล้ว
ตั้งแต่เขาเปิดออกมาก็หลายงานแล้วก็มี OTOP ภูมิภาคก็มี มีหลายจังหวัดค่ะ
มีหลายจังหวัดเลยที่เราไป
ค่ะ ค่ะทุกจังหวัดที่เขามีค่ะ
กระแสยังกลับมาเหมือนเดิมไหมคะพี่แดงคะ
ตอนนี้กระแสเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ
อืมเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วแต่ตอนที่ที่มีโควิดเราขายออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ยอดตกบ้างไหมคะ
ตกค่ะ
ตกเยอะเลย
เยอะเลย
เราที่ที่เราต้องไปขายตามตามบูธเปิดงาน
ค่ะ
OTOP อะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นคือกระแสดีมากขายเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่พอไม่มีงานปุ๊บกระแสมันก็จะเริ่ม
ใช่
ตกลง
ใช่ค่ะ
ยอดขายก็ตกลงด้วย
ค่ะ
อืมแล้วพี่แดงทำยังไงอะคะหลังจากที่โควิดมาแบบหนักๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือ เราบอกสมาชิกต้องช่วยช่วยเหลือตัวเองละใครมีอะไรก็ทำไปก่อน
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็เวลาคือช่วงนี้ก็ทุกคนก็มีงานทำเป็นเป็นของส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลาจะมารวมกลุ่มก็คือตอนตอนค่ำหลังจากเลิกงานหรือไม่ก็วันศุกร์เวลาเขาหยุดงาน
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะทำอย่างนี้ตอนนี้
แรกเริ่มวิสาหกิจชุมชนจันทร์เสวย ได้ผลิตน้ำพริกควบคู่ไปกับข้าวยำพร้อมปรุง แต่เนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า และการแบกรับค่าต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น จึงทำให้วิสาหกิจชุมชนจันทร์เสวย ต้องพักการผลิตน้ำพริกชั่วคราว และเน้นผลิตข้าวยำพร้อมปรุงเพียงอย่างเดียวค่ะ
ค่ะพี่แดงอันนี้เป็นถือว่าเป็นเครื่องปรุง
ค่ะ เครื่องเคียงของนี้ที่เราทำค่ะ
ของการทำเครื่องเคียงอ่านี่มีอะไรบ้างคะที่อยู่ในตะกร้านี้ค่ะ
ก็มีตะไคร้ มีข่า
ค่ะ
แล้วก็ใบมะกรูด
ค่ะ
แล้วก็ลูกมะกรูด หัวหอม กระเทียม น้ำตาล แล้วก็ตัวชูโรงของที่ที่สามารถเก็บได้ก็คือส้มแขกค่ะ
ส้มแขก นี้เห็นดำๆนี้ส้มแขกนะคะ <laughs> เห็นตรงตรงนี้คือ
ค่ะ
ทั้งหมดนี่คือใช้เป็นน้ำยำทำเป็นน้ำยำหมดเลยเคี่ยว
เคี่ยวค่ะ เอาตัวนี้เอาตัวเอาใส่ใส่ในนี้ค่ะ
ใส่ในนี้
ค่ะ มาเคี่ยวให้มันออกมาเป็นตัวนู้น
ค่ะ คือตรงนี้หลักๆของที่นี่ก็จะเป็นน้ำบูดูสายบุรีนะคะ
น้ำบูดูค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีสมุนไพรทั้งหมดนี้เลยที่จะลงไปเคี่ยวอยู่ในนั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือทั้งหมดสิ่งที่พี่แดงคิดว่า ข้าวยำของเราค่ะน้ำบูดูของเรา เป็นเอกลักษณ์เลยที่คนอื่นไม่เหมือนคืออะไรคะ
คือเราจะเน้นสมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ได้ใส่สารกันบูด ไม่ได้ผงชูรส
ค่ะ
แต่เราจะมีตัวนี้มาช่วย
ค่ะ
ยืดอายุได้ เพราะมันมีความเปรี้ยว แล้วก็มันมีความเค็ม
ค่ะ
ความหวานอยู่ในตัวของมันเอง มันถึงอยู่ได้นานค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเราเวลาเราเคี่ยวเราก็เคี่ยวจนใช้เวลานาน
อืม
เป็นยางมะตูมค่ะ
เคี่ยวจนเป็นยางมะตูมเลย
ค่ะ
ใช้เวลากี่วันคะกว่าจะเคี่ยวได้ทีเลย
วันเดียววันเดียวแต่ว่ามันต้องใช้หม้อต่อหม้อนั่นคือมันใช้เวลานาน
ค่ะ
ค่ะ
สมาชิกกี่คนคะที่จะมาช่วยกันทำเวลาต่อรอบ
จะสลับกันสลับกัน
ค่ะ
รอบนึงก็ห้าคนแล้วแต่แล้วแต่ถ้าว่าทำเยอะก็หลายคนถ้าทำน้อยก็สองสามคนอย่างเงี้ยเพราะต้องมาต้อง
ค่ะ อืม
มานั่งปอกมานั่งทุบมานั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือแต่ละขั้นตอนค่ะ
ค่ะตัวตัวขั้นตอนตรงนี้สิ่งสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคืออะไรคะเวลาทำน้ำ
ความสะอาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ความสะอาด
ใช่
คือตรงนี้ทั้งหมด
ต้องล้าง
เป็นต้องล้างให้สะอาด
ต้องล้างแบบฮาลาลนะคะ เพราะเรามีฮาลาล แล้วก็สมาชิกเราก็มุสลิม
ค่ะ อืมอืม
ต้องล้างให้ถูกวิธีของเขา
โอ้ตรงตรงนี้ที่เห็นส้มแขกพี่แดงจะเอาไปทำอะไรคะที่ที่จะเป็นดำๆแบบเนี้ยค่ะ
ตากแดดก่อนนะคะ มันจะเป็นรูปมาแล้วก็ตากแดดให้แห้ง
อืม
แล้วก็ทีนี้เราไปใส่เวลาเราเวลาเราเคี่ยวเราก็ต้องใส่เพิ่มความเปรี้ยวลงไป
ค่ะ
ค่ะ
ตากแดดถึงจะเป็นเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กี่วันคะที่จะได้แบบเนี้ยค่ะ
ตากจนแห้งก็ประมาณวันสองวันแล้วแต่แดด
อืม
ค่ะ
แล้วแต่แดด
ใช่
อ๋อแต่ตรงนี้ไม่ได้ไปอบแห้งหรือไปอะไรใช่ไหมคะอืมตากแดดอย่างเดียว
ไม่ค่ะ ธรรมชาติ ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นคือตัวตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยยืดอายุ
ใช่ค่ะ
ให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ได้นานนะคะทีนี้เราจะเห็นตัวอย่างมะกรูดนี่คือใช้เป็นใบ
ใช่ค่ะ ทั้งใบทั้งลูกเลยค่ะใช้ทั้งสองอย่าง
ใช้ใบใช้ลูกด้วยอืมตัวนี้เป็นเป็นอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นข่าค่ะ
ข่า
ข่านี่ก็ปลูกเองนะคะ ตะไคร้ก็ปลูกเอง
ข่านี้ก็ปลูกเองด้วยนะคะ
ใบมะกรูดก็ปลูกเอง
อืม
สมาชิกปลูกเอง
สมาชิกปลูกเอง
ค่ะ
ตรงนี้เรารับรับซื้อเพตัว
จากสมาชิก
อ๋อจากสมาชิกอย่างเดียวเลยนะคะ
ค่ะ
สมาชิกทุกคนก็คือจะปลูกวัตถุดิบเองทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเอามาทำที่นี่
ใช่ค่ะ
อืมแต่ตัวอย่างตะไคร้นี่เราก็จะเห็นว่าที่หน้าบ้านของพี่แดงเองก็มีปลูกตะไคร้นะคะ
ใช่ค่ะ
หัวหอมหัวหอมนี่ก็ปลูกเองไหมคะ
ไม่ค่ะ หัวหอมปลูกไม่ได้ ถ้าหอมหอมกระเทียมปลูกเองได้ก็จะให้สมาชิกปลูกอยู่ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
อันนี้ปลูกอันนี้ปลูกไม่ได้นะคะ แต่ที่เห็นตรงนี้อ่ามะกรูดตะไคร้ตัวข่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปลูกเองส้มแขกนี่ก็ปลูกเองด้วย
ส้มแขก ส้มแขกนี่เราทำเอง
อืมตัวส้มแขกตรงนี้ก็ไปตากแดด
ค่ะ
ก็คือจะได้มาเป็นแบบนี้เลยแล้วถ้าน้ำบูดูอย่างเงี้ยค่ะพี่คืออยู่ได้กี่เดือนคะถ้าเป็นน้ำบูดูแบบเป็นขวดนี้
ถ้าปกติอย่างนี้ก็ได้เป็นปีอยู่ค่ะ
โอ
ใส่ตู้เย็นไว้ได้นานกว่านี้อีก
้ ใส่ตู้เย็นก็ได้นานกว่านี้อีกคือตัวนี้ถ้าซื้อไปอยู่ได้
ค่ะ อุณหภูมิปกติก็ได้ค่ะ
ปีหนึ่ง ปีกว่าๆเลยถ้าเกิดแต่คุณผู้ชมคงไม่เก็บเป็นปีเนาะ <laughs> น่าจะน่าจะทานหมดไปแล้วไม่กี่เดือนนะคะ
อาหารขึ้นชื่อของปัตตานีในรูปแบบสำเร็จรูปที่สะดวกพร้อมปรุง และสามารถเก็บไว้ในระยะเวลานาน เราจะมาฟังพี่แดงกันค่ะว่า กว่าจะกลายมาเป็นข้าวยำพร้อมปรุงจันทร์เสวยในแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ จะต้องผ่านกระบวนการคิดค้นอย่างไรกันบ้าง เราไปฟังกันค่ะ
พี่แดงคะ อันนี้คือน้ำบูดู
น้ำบูดูข้าวยำค่ะ
น้ำบูดูข้าวยำ ตรงนี้เราจะยังไม่พูดถึงเซตเซตข้าวยำนะคะ เราพูดถึงน้ำบูดูกันก่อน น้ำบูดูนี่จริงๆมีความคล้ายคลึงกับปลาร้าทางภาคอีสานไหมคะ
เออมันจะคล้ายกันค่ะแต่ว่าน้ำบูดูนี้คือคือจากตัวนี้นะคะ จากตัวนี้
ค่ะ
จากตัวนี้ที่เราทำตัวนี้คือเป็นน้ำบูดูสด ซึ่งทำมาจากปลาทะเล
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นน้ำปลาร้ามันจะเป็นปลาน้ำจืด ค่ะ
อืม
วิธีการหมักก็เหมือนกันก็คือ ระยะเป็นปีกว่าจะได้ทาน
ค่ะ
คือน้ำของทะเลเนี่ยเป็นปลาเนี่ยคือมันจะมันมันจะเปื่อยหมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเป็นของเป็นของทางน้ำปลาร้าคือมันเนื้อมันจะไม่ไม่ไม่เปื่อยไม่เละ
อ
ตัวนี้เราจะมากรองกรองจนจนจนได้แบบนี้
ืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำบูดูที่ทางกลุ่มใช้ทำน้ำบูดูแบบนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้มันเป็นของสายบุรีคือมันเป็นอัตลักษณ์ของปัตตานีอยู่แล้วน้ำบูดูต้องเป็นสายบุรีเท่านั้นค่ะ
ค่ะ โอ้ น้ำบูดูต้องเป็นสายบุรีเท่านั้นอืม
ค่ะ
แล้วเราก็เอาตัวนี้มา อันนี้เราจะเอามาทำอะไรคะ
เอามาแปรรูปค่ะ
มาแปรรูป
ค่ะ
ด้วยสมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรส
เอามาเป็นเอามาเป็นนี้ใช่ค่ะ
ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ที่พี่แดงขายขวดนี้ขายเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้คือ ห้าสิบ บาทสำหรับข้าวยำ
ค่ะ
จริงๆน้ำบูดูนี่เอาไปทำอะไรได้อีกคะ นอกจากข้าวยำ
ข้าวยำอย่างเดียว
ข้าวยำอย่างเดียวเลยเอาไปกินอย่างอื่นไม่ได้
ค่ะ ได้สำหรับคนที่ว่าไม่ชอบไม่ไม่ชอบทานผักก็ไปไปราดข้าวได้
อ๋อ เวลาไปราดข้าวทานได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้พอพูดถึงตัวเซตที่เป็นข้าวยำ แบบนี้ค่ะ เป็นชุดข้าวยำพร้อมปรุง ในนี้ในกล่องนี้คือจะมีอะไรบ้างคะพี่แดง
มีก็มีมีน้ำบูดูที่เราทำมาแบบนี้เป็นเซตเป็นเซตอย่างนี้นะคะทำเป็นเซตแล้วก็ใส่ไปในนี้
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีน้ำบูดู มีปลาป่น มีปลาป่นแล้วก็มีมะพร้าวคั่วแล้วก็มีพริกให้อยู่ในนี้ในเซตเดียว
ค่ะ ในหนึ่งเซต อันนี้
ค่ะต่อหนึ่งจาน
ต่อหนึ่งจาน
ค่ะ
ในกล่องนี้มีทั้งหมดกี่เซตคะ
สิบค่ะ
สิบ เซตอยู่ในหนึ่งกล่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เซตหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้สำหรับทานหนึ่งจาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่อิ่มก็สองก็ได้
สองก็ได้
<laughs> แต่เห็นพี่พี่แดงบอกว่าในทั้งหมดเนี่ยก็คือสามารถเก็บได้นานด้วย เก็บได้นานขนาดไหนคะ
<laughs> เออถ้าเป็นอุณหภูมิปกตินี่ก็แปดเดือน
แปดเดือน
ค่ะถ้าอยู่ในตู้เย็นนี้ก็ประมาณปีกว่า
อยู่ได้ปีกว่าเลย
ค่ะ
สมมติคุณผู้ชมซื้อกล่องนี้ไป
ค่ะ
คุณผู้ชมจะเก็บไว้ทาน เก็บไว้ได้เป็นปีเลย ถ้าคุณผู้ชมใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็น
แต่ถ้าเอาออกมาข้างนอก
ค่ะ แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน ทีนี้ตัวตัวกระบวนการตรงนี้คือเราจะใช้วิธีการไหนคะพี่แดง
ตอนนี้เราจะอบค่ะ
อบ
อบลมร้อนโดยใช้โดยใช้เตาตัวนี้ค่ะ
อ่า เราใช้ใช้ตัว
ค่ะ
อบลมร้อนเพื่อให้ได้แบบนี้ออกมา
ค่ะไล่ความชื้นออกมันจะได้อยู่ได้นานค่ะ
ค่ะ อืม ตรงนี้ใครเป็นคนคิดค้นนะคะพี่แดงว่าเออเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นชุดข้าวยำแบบนี้สำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ
คิดเองเพราะออกตลาดเราได้รู้ว่าเพราะว่าเดิมๆเราจะใช้ชุดอย่างนี้
ค่ะ
ชุดอย่างนี้คือมัน มันต้องเปิดทีเดียว
ค่ะ
เวลาเก็บบางคนเก็บไม่ดีเดี๋ยวมันก็ขึ้นรา
อืม
ค่ะเพราะว่ามันถ้าว่าเหมือนปลาเนี่ยถึงเราอบถึงแม้ว่าเราจะอบไปแล้วแต่ถ้าโดนความชื้นมันก็ขึ้นราได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาก็เลยคิดว่าการที่เราออกตลาดเนี่ย ถ้าทำทำเป็นต่อจานต่อจานมันน่าจะสะดวกกว่าเพราะบางคนไปถึงเฮ้ยพาไปจานเดียวพาไปแค่ซองเดียวก็ทานได้ได้หนึ่งจาน
อืม
หรือว่าพาไปให้เพื่อนเพื่อนชิมอย่างเงี้ยเอาทดลองชิมดูก่อนแค่หนึ่งจาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบบนี้ต้องซื้อเป็นเซตให้เขา
อืม
ค่ะถ้าแบบนี้เราแจกเป็นซองไปเลย
คือ อย่างนี้เหมือนเหมือนเวลาเราไปเป็นคณะอย่างนี้
อย่างนี้ได้
ถ้าถ้าแบบเนี้ยได้
ได้ค่ะ
ก็คือเปิดทีเดียวเราก็ทานไปเลยคณะหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆเลยสิบคนยี่สิบคนได้แต่พอสมมุติถ้าคุณผู้ชมจะซื้อไปทานแค่คนเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบนี้จะสะดวกกว่า
ใช่ค่ะ
ก็คือหนึ่งหนึ่งครั้งเราก็หยิบมาหนึ่งเซตแล้วเราก็ทาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตัวตัวเซตตรงนี้คือ เราทำเป็นซองๆแยกเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะคะ
แยกค่ะ ค่ะ
ตอนตอนแรกที่เราทำคือ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะคือเกิดจากเกิดจากแนวคิดอะไรคะที่ทำมาเป็นซองแบบนี้
คือลูกค้าค่ะผู้บริโภคอะค่ะไม่มีไม่มีชุดเล็กเหรอจะลองไปทดสอบทดสอบชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทดลองทำดู
อ๋อ ค่ะ อืมพอตอนไปขายปุ๊บลูกค้าบอกไม่มีชุดทดลองหรออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เสร็จเราก็เลยคิดที่จะทำมาเป็นชุดแบบนี้แทน
ค่ะ
กระแสตอบรับหลังจากที่ทำมาเป็นเซตแบบนี้คือเป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ออกขายแต่ว่า
ยังไม่ออกขายนะคะตอนนี้
<laughs> เพิ่งทำปีนี้แล้วก็คัดสรรปีนี้ปีแรก
ค่ะค่ะ
แต่ของที่ว่าทดลองรอบรอบนี้ที่ไปที่เมืองทองอ่า OTOP Mid Year
ค่ะ
เอาไปเอาไปประมาณสิบกล่อง
ค่ะ
ปรากฏว่าขายดี
ขายดี
ค่ะ
พี่แดงอันนี้เป็น
เป็นต้นเป็นข่าค่ะ
ต้นข่า
ค่ะ
ของจริงเลยนะคะข่าแล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
ที่นี่ปลูกเอง
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเยอะขนาดไหนคะพี่แดงคะ
คือเราปลูกไว้ไม่ไม่เยอะแต่ว่าสมาชิกจะปลูกเยอะกว่าเพราะพื้นที่เราไม่มีพื้นที่เราจำกัด
อ๋อ ค่ะ พื้นที่เราจำกัดแต่สมาชิกของพี่แดงทั้งหมดจะปลูกข่าปลูกตะไคร้เองแล้วก็มะกรูดด้วย
ส่วนใหญ่จะปลูกค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมตรงนี้มีประโยชน์ยังไงคะตัวข่านี่
มันเป็นมันเป็นสมุนไพรอะค่ะ
เป็นสมุนไพร
อ่ามันเป็นพวกสมุนไพร
คือทั้งหมดน้ำบูดูอะไรอย่างงี้คือจะมีสมุนไพรเยอะมากนะคะเน้นสมุนไพรในการทำตัวตัวนี้คือนอกจากจะได้สุขภาพคือได้ทานผักแล้วก็คือตัวน้ำบูดูก็คือมีสมุนไพรอยู่ด้วย
จะเน้นสมุนไพรค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ลดต้นทุนได้เยอะขนาดไหนคะพี่แดงคะ
ก็ลดไปเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องซื้ออย่าง เวลาสมาชิกไม่มีก็เอาของจากที่บ้านเนี่ย คือเราไม่ต้องคิดต้นทุนต้นคือต้นทุนมันจะน้อยกว่า ถ้าไปซื้อตลาดก็กิโลอย่างข่านี่กิโลนึงสามสิบห้าบาท
ค่ะ
แต่สมาชิกเอามาขายกิโลนึงยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้เราให้สมาชิกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ โหอันนี้เราเราก็จะลดต้นทุนไปได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
จากตอนแรกที่อย่างที่บอกว่าตัวซองหนึ่งของพี่แดงนี่ขายคือเฉลี่ยตกหนึ่งซองกี่บาทคะ
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะ คือกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วซองหนึ่งมีสิบซอง
มีสิบซอง ค่ะ
ขายอย่างน้อยก็คือตกประมาณสิบห้าบาท
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นต้นทุนคือตรงนี้เราก็จะลดไปอีก
ใช่ค่ะ
นะคะ พี่แดงภูมิใจในข้าวยำของพี่แดงขนาดไหนคะ
ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าถือว่าผู้บริโภคทานแล้วเขามีความสุขในการทานเขาอิ่มแล้วก็มีสุขภาพ
ค่ะ
เพราะเราเป็นคนที่รักสุขภาพ
ค่ะ
มันจะเพิ่มแบบสำหรับคนที่ที่รักสุขภาพเนาะถ้าเหมือนเด็กๆที่ว่าไม่ชอบผักก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ผักก็ได้
อืม
เพราะว่าในในในนี้มันจะมีอยู่แล้วในในน้ำบูดูมันจะมีอยู่แล้ว มันมีสมุนไพรอยู่แล้ว
พี่แดงมองอนาคตของวิสาหกิจชุมชนจันทร์เสวยไว้ยังไงบ้างคะ
ก็เราถ้ามองไปไกลก็คือเราต้องการที่เราออกตลาดมันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราได้พัฒนาอยู่เรื่อยๆตอนเนี้ยทางทางห้างเขาก็ติดต่อมา
ค่ะ
เพื่อที่จะไปที่ห้างแต่ว่าคือเราเป็นกลุ่มเล็กๆเราไม่ได้กลุ่มใหญ่เรายังสู้กับราคาที่เขาตั้งไม่ไหว
ค่ะ ตอนแรกคือคิดเอาไว้ว่าถ้าในอนาคตสมาชิกเราเพิ่มขึ้น
ค่ะ
หรือว่าเรามีกำลังที่จะผลิตมากขึ้นตรงนี้
ก็ส่งห้างได้
เราก็จะส่งห้างสรรพสินค้าได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แดงฝากช่องทางติดต่อของวิสาหกิจชุมชนจันทร์เสวยนิดนึงค่ะเบอร์โทรศัพท์อะไรคะพี่แดง
เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดเก้าเก้าเจ็ดสี่สองหกหกสี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เบอร์โทรศัพท์ของพี่แดงแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสามารถทักมาทาง
ค่ะ
Facebook อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะ
Facebook ชื่ออะไรคะ
แดงกัญญากรค่ะ
แดงกัญญากร
ค่ะ
มีเพจด้วย
ค่ะ
เพจชื่อ
น้ำพริกจันทร์เสวยค่ะ
น้ำพริกจันเสวยเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจข้าวยำตัวนี้เซ็ตข้าวยำที่ขายอยู่เป็นเซ็ตเซ็ตแบบไหนคะที่ที่มีขายยังไม่ได้เป็นซองๆนะคะ
สั่งมาได้ค่ะทั้งสองแบบเลยสั่งมาได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ
โอ้สั่งมาได้ทั้งสองแบบทางทางกลุ่มมีส่งทั้งสองแบบเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากมรดกสูตรข้าวยำของคุณแม่ ผ่านกระบวนการคิดค้น และปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ จนกลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดปัตตานี ที่ถึงแม้จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจจากโรคระบาดอยู่นานนับปี แต่วิสาหกิจชุมชนจันทร์เสวยก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ จนได้รับการคัดสรรเป็นหนึ่งในสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ